ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะวันนี้เป็นวันพุธที่ 19 นะผมก็สำหรับวันนี้เกมได้แจกในส่วนของ กล่อง rune นะผมก็คือ rune สีทองหรือว่าพรสีทองนั่นเอง ส่วนต่อไปก็คือกิจกรรมที่เอาไว้เผาให้พวกเราแล้วก็วัดดวงในส่วนของราคา up level ก็สำหรับตรงนี้ทุกคนลองไปอ่านเองเนาะแต่แน่ๆคือเป็นการวัดดวงนั่นแหละอยู่ที่ว่าคุณจะได้ของดีหรือไม่ดีนะผมก็โอเคครับอย่างแรกเลย เราจะพาไปดูที่กิจกรรมครบรอบ300วันกันก่อน ก็คือจะมีในส่วนของการแจกวันนี้นะผมวันนี้จะแจกเป็นในส่วนของหินแห่งพรสีทองเลือกได้นะเลือกได้เลยครับว่าจะเอาอะไรเนาะต่อไปสัปดาห์หน้าก็จะแจกในส่วนของรูนสีทองเลือกได้เลยเหมือนกันนะครับว่าจะเอาอะไรเนาะก็โอเคครับผมจะมาแนะนำง่ายๆว่า เราควรเลือกอะไรก่อนนะผมโอเค ผมจะพามาดูในส่วนของ4เซตจักรพรรดิที่ผมเรียกว่า4เซตจักรพรรดิเพราะว่าเราใช้มันตลอดเวลานะผมคือแทบทุกอีเวนต์เราใช้มันตลอดเลย ก็คือ 4 ตัวนี้ก็คือลด cooldown skill 20%ผมแปลเป็นวินาทีก็ประมาณ 2-3 วินาทีเนาะส่วนต่อไปก็คือบทขยี้อันนี้คือเอฟเฟกต์เบรกก็คือ 30% แล้วก็ถ้าเราเบรกแตกเสร็จแล้วเนี่ยปริมาณบอสจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นอีก 30% นะผม ส่วนต่อไปจะเป็นในส่วนของจิตสังหารนะผม เมื่อถูกโจมตีพลังโจมตีของเป้าหมายลดลง 12% นาน 6 วิ แล้วก็เมื่อเราถูกโจมตีพลังป้องกันของเป้าหมายลดลง 12% นาน 6 วิ ซึ่งใน 6 วิเนี่ยถ้าเราตี stack เรื่อยๆนะครับผมมันแทบอยู่ตลอดทั้งเกมเลย ส่วนต่อไปก็คือมองทะลุจุดอ่อนอันนี้ก็คือว่าปริมาณ damage ถ้าจุดอ่อนแรงขึ้นอีก 20% นะผมแต่มีข้อเสียอยู่ว่าถ้าเราไปลงสมรภูมิแห่งเวลา มันไม่มีธาตุผมอันนี้เราไม่ได้ใช้เนาะ อันนี้เป็นข้อเสียในเรื่องของอันนี้เลยข้อเสียเล็กมากๆนะผม โอเคครับต่อไปจะเป็นอย่างอื่นบ้างที่เราควรจะเลือกเนาะ ก็โอเคนะครับสำหรับชิ้นต่อไปนะชิ้นต่อไปจะเป็นในส่วนของ ประสาทสัมผัสเฉียบคมมันนี่คือว่าเมื่อเราโจมตีเข้าเป้าอัตรา critical ขึ้น 3% นาน 8 วิถึง 6 ครั้ง ประมาณ 18% อันนี้ถามว่าใช้ตอนไหนใช้ตอนที่ว่าเราใช้กระบองหรือว่าใช้ตอนไหนก็ได้นะครับซึ่งสองตรงนี้หลังๆเราใช้กระบองเพราะว่ากระบองมี damage ที่เหวี่ยงแล้วมันตีฮิตเดียวด้วยนะผมก็คือเป็นการป้องกัน damage เหวี่ยงนั่นแหละมันคืออัตรา critical เนาะคือตัวเราอ่ะมันบวกสุดได้แค่ 50% แล้วถ้าเราบวกได้อีก 18หมายความว่าเราจะได้เป็นในส่วนของ 68% นะผมบวกกับมิมยองกูอีก 12 ก็รวมกันเป็นประมาณ 70 เนาะ ส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของดาบสองคม อันนี้คือว่าตามที่บอกเลยนะครับว่าถ้าเราโจมตีเข้าเป้าพลังโจมตีเราเพิ่มขึ้น 4% นาน 10 วิแต่ถ้าศัตรูตีกลับมาเราจะโดนเอง 3% นาน ไม่มีนานสิเรียกว่ามันก็ตามระยะเวลาเราคือ 10 วินาทีนะผมก็คือ เราก็จะตีแรงขึ้น 16% แต่บอสก็จะตีเราแรงเหมือนกัน 12% นะผมซึ่งถามว่าเราคุ้มไหมผมมองว่าคุ้มนะถ้าคุณ dash หมดยังไงคุณก็ไม่ตายนะผมเว้นแต่ว่าคุณจะหลบไม่ค่อยเก่งแล้วโดนท่า one hit kill หรือว่าท่าตีแรงอันนี้ก็ทีเดียวตายได้นะผมสำหรับดาบสองคมมันก็ชื่อบอกอยู่นะว่าดาบสองคมเนาะ ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนพวกเราเป็นหนึ่งเดียวกัน ความสามารถนี่คือว่ากรณีที่เรามีทีม support ธาตุเดียวกัน 2 ตัว ก็คืออย่างที่ support เรามี 3 ตัวใช่ไหมครับ เราต้องมี 2 ตัวเป็นธาตุแสง สมมติเป็นธาตุแสงนะแสงต้อง 2 ตัวนะครับ ถ้าเรามี 2 ตัวปั๊บ พลังโจมตี พลังป้องกัน พลังชีวิตของซองจินอูและ hunter support จะเพิ่มขึ้น 5%นะครับ และถ้ามันมีอีกตัวหนึ่งเป็นธาตุเดียวกันคือแสง 3 ตัวนะครับจะเพิ่มอีก 5%ลงไป 10%เนาะถามว่านี่ใช้ตอนไหน ใช้ตอนที่ว่า 1 เราลงมังกรกิลเราใช้นี้นะครับ เพราะยังไงเราก็เอาธาตุที่มันแบบเหมือนกันไปขั้นต่ำ3ตัวอยู่แล้วแน่ๆ1ธาตุคือธาตุแสงไม่ก็ธาตุไฟนะผม มันก็จะเพิ่มขึ้นไปเลย 10% buff ให้ทั้งทีม ถือว่าดีมากเลยนะผม ส่วนต่อไปก็คือ เราใช้ในมังกรรายสัปดาห์ที่ว่าเราไม่ใช่ damage หลักอย่างเช่นธาตุแสงตอนนี้นะของซองจินอูธาตุแสงไม่ใช่ damage หลักนะ คือเป็น damage ผมมองว่าแทบจะทำได้น้อยสุดเลยสำหรับผมนะสำหรับ damage ของซองจินอูธาตุแสงที่ผมลองมานะผมก็คือมังกรแพ้แสงอะแต่ธาตุไฟผมดันแรงกว่านะผมก็ส่วนต่อไปจะเป็นในส่วนของอย่างรู้อันนี้คือว่าเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่จะไปลงมังกรรายสัปดาห์นะครับเพราะว่าพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 6 ต่อสติปัญญา 1 นะผมสูงสุด 1,200 ก็คือถ้าเราจะอัพเต็มแล้วเราก็สติปัญญามัน 200 นะครับซึ่งถ้าใครเล่นมังกรรายสัปดาห์คุณก็อัพประมาณ 300 ขึ้นอยู่แล้ว เพื่อในการช่วยลด cooldown แล้วก็ในส่วนของช่วยหลอด MP ให้ยาวขึ้นแล้วก็ฟื้นฟูได้เยอะขึ้นนะผมก็มีการใช้กันบ้างในบางครั้ง แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้กันหรอกส่วนใหญ่ที่เราใช้กันก็จะมีอยู่ 3 ตัวนี้นะผม 1 2 3 แต่ถ้าให้เลือกความสำคัญใน 3 ตัวนี้ผมมองว่าพวกเราเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ยสำคัญที่สุดนะผมก็สลับสายป้องกันนะครับผมจะขอแนะนำเป็น 3 ตัวข้างล่างนี้นะที่ผมกำลังใช้อยู่นะผมโอเคมาเริ่มต้นกันที่อันแรกคือ quest ลงโทษนะผมก็คือ อันนี้เนี่ยเมื่อเราลงขั้นสูง 5 ครั้งพลังป้องกันเราจะเพิ่มขึ้น 15% 15% เยอะนะผมถึงแม้ว่าพลังป้องกันสกิลเราจะน้อยมากเหลือเกิน แต่ก็อย่างน้อยก็ช่วยเพิ่มนะผมส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ ป้องกันเชิงรุก อันนี้คือว่าเมื่อเราโจมตีเข้าเป้าเปิดใช้เอฟเฟกต์เกราะป้องกันนะผมซึ่งเราสนใจแค่เอฟเฟกต์เกราะป้องกัน เพราะเนื่องจากที่ว่ามันจะมีในส่วนของ hunter ที่เป็นสาย support บางตัวที่เราเล่นผมเราจะใส่ในส่วนของเซตผู้พิทักษ์ผมจำไม่ผิดนะ มันจะเพิ่มปริมาณ damage ให้ 10%ให้กับเพื่อนในทีมที่เปิดเกราะป้องกันผมซึ่งอันนี้เราไม่จำเป็นต้องรอ hunter ตัวอื่น buff เกราะป้องกันให้ขอแค่เราตีเข้า เราก็จะได้เกราะป้องกันเลยถือว่าเป็นการเพิ่มปริมาณ damage ให้ตัวเองไปในตัวนะผมส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ ภัยพิบัติภัยพิบัติอันนี้เราจะใช้ตอนที่ว่าเราลงมังกรกิลมังกรรายสัปดาห์หรือด่านไหนก็ได้ที่มี hunter ไปกับเราด้วยนะผมซึ่งจะช่วยลดปริมาณ damage ของ hunter ได้รับลดลง 8% 8% ช่วยเยอะไหมก็ถ้าที่ผมลองดูผมจากตอนแรกผมไม่มีเลยเนี่ย ผมเล่น 1 ครั้งเนี่ยผมจะมี hunter ตายมันตัว 2 ตัว 3 ตัวเนาะแต่ผมพกกันที่ไป มันจะตายยากขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าตายมันจะตายตอนปลายเกม หรือต้นเกมจริงๆมันจะตายไม่เกินตัวหนึ่งนะผมก็ลด 8%ถือว่าช่วยเยอะแต่ถ้าสมมติว่าเราเอาไปแค่ซองจินอูเล่นตัวเดียวเนี่ยอันนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ได้ใช้นี้เราควรพกอะไรนะผมจะขอแนะนำเป็นในส่วนของ quest กันตาย ถ้าไม่ quest กันตายผมแนะนำเป็นส่วนของ คาซาก้านะผมซึ่งจะช่วยลดปริมาณ damage ลดลง 15%นะผมซึ่ง 15% นะครับ 15%ลดตรงนี้จาก 15%แล้วก็ตรงนี้อีกเกราะป้องกันอีกนะผมก็ ถือว่าช่วยเยอะนะผมส่วนที่เหลือก็ ถามว่าจำเป็นไหมผมมองว่าอย่างเช่นชิ้นนี้นะผมชิ้นนี้เพิ่มพลังชีวิต 16% ผมก็มองว่าถ้าเราโดนตีบ่อยๆต่อให้เลือดเราเยอะก็จริงสุดท้ายเราก็ตายได้เหมือนกันนะผม ส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของทรหดอันนี้เราก็ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันเพราะเราก็ไม่มีทางที่จะปล่อยเลือดต่ำกว่านั้นได้ถึงจะต่ำก็เราก็ฮิวกลับมาได้นะผมส่วนต่อไปเป็นในส่วนของสกัดพลังชีวิตอันนี้ง่ายคือเหมือนเราตีดูดเลือดผมเหมาะสำหรับด่านที่แบบว่าเราเจอมอนได้เยอะลุมเราซะเยอะเหลือเกินนะผมทุกคนน่าจะเคยเจอสำหรับใครเล่นมา chapter ตั้งแต่ 15-16 มันจะพอให้เห็นมีบ้างนะผมที่แบบว่าเราเจอมอนเยอะๆลุมในนาทีเดียวผม1นาทีถึง2นาทีเนี่ยแล้วแบบ quest ให้เรารักษาพลังชีวิตมากกว่า 50% อย่างเงี้ยแล้วคือแบบเราโดนตีเยอะขนาดนั้นนะต่อให้เราพก healer ไป3ตัวมันก็ฮิวไม่อยู่แล้วผมต้องมี skill ตัวนี้ช่วยนะ ส่วนต่อไปที่ผมมองว่ามันไร้สาระก็คือเป็นในส่วนของชีวาคือเมื่อเข้า stage เปิดเกราะเอฟเฟกต์เขาเรียกว่าเปิดเกราะป้องกัน 35% ของชีวิตสูงสุดนาน 60 วินาทีคือมันอยู่แค่1นาทีอะเราแทบไม่ได้ใช้คือถ้าเราจะใช้ตัวนี้เราใช้อันนี้ดีกว่าไหมผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการแนะนำผมขอไปเป็น2สายผมบอกคือสายโจมตีและสายป้องกันที่ผมก็แนะนำไปแล้วนะครับว่าผู้เล่นใหม่ควรเลือกอะไรบ้างเนาะแต่หลักๆเลยถ้าทวนกันใหม่ที่ผมแนะนำจะเป็นในส่วนของลด cooldown นะผม จากลด cooldown จะเป็นจิตสังหาร ต่อจิตสังหารจะเป็นในส่วนของ มองทะลุจุดอ่อนและสุดท้ายที่ผมแนะนำสุดท้ายเลยก็คือบทขยี้นะผมส่วนสำหรับสายข้างล่างนะผมจะแนะนำอยู่ที่ในส่วนของอันแรกนะ อันแรกก็คือ quest ลงโทษนะผมพลังป้องกันเพิ่มขึ้น 45% เมื่อหลบ 5 ครั้ง อันที่ 2 ก็จะเป็นป้องกันเชิงรุกส่วนที่ 3 ก็เลือกได้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่ปลด 80 ผมก็แนะนำว่าตัวนี้จะคุ้มกว่านะผม ก็สำหรับเมื่อกี้นะครับผมเป็นการแนะนำพรแบบรวดเร็วและสิ่งที่ผู้เล่นใหม่ควรจะมีนะผมก็คือในส่วนของ4จักรพรรดิที่ว่าคุณควรเลือกอะไรก่อนใน4ตัวนั้นนะผมก็คือลด cooldown สำคัญที่สุดจิตสังหารเราลงมา3คือมองทะลุจุดอ่อน4ก็คือบทขยี้นะผม ให้คุณโฟกัสก่อนว่าถ้าคุณ4ตัวเนี้ยคุณยังไม่มีตัวไหนทองนะผมแต่จริงๆอ่ะคุณควรหาลด cooldown ทองก่อนเพราะลด cooldown มันจำเป็นนะผมถึงมันจะลดได้2วิแต่จากม่วงมาทองอย่างน้อยเนี่ยมันช่วยลดให้คุณได้อยู่มาสัก2วิได้มั้งก็คือถ้าเป็นสีม่วงนะผมสีม่วงบวกกับอาวุธ4ดาวที่มันลดละ 20% เนี่ยมันจะเหลือ17วินะครับแต่พอเรามีอันนี้ลงมาอีกมันจะเหลือมัน 14-15 วิประมาณนี้ลดลง2วินะผมซึ่ง2วิถือว่าเยอะนะถ้าคุณใช้ซ้ำมันทั้งเกมนะผมอยู่ที่ว่ามันจะ ลดเยอะขนาดไหนผมว่าเยอะนะอย่างน้อยก็ช่วยเพิ่มการดอก skill ได้ประมาณเกือบ10รอบเดี๋ยวผมก็ไม่แน่ใจได้การคำนวณแต่ก็ลองคำนวณดูนะว่า15กับ17วิแล้วคุณลองคำนวณดูว่า4นาทีอ่ะคุณใช้ skill บ่อยขนาดไหนนะโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้มีวันนี้ผมเจอกันจ้าเน